สำหรับคนที่ไปวัดฟังเทศน์ฟังธรรมบ่อยๆไปจนติด ถ้าไม่ได้ไปก็หงุดหงิด ไปฟังครูบาอาจารย์หรือไปสำนัก ปฏิบัติต่างๆเออไปจนติดอย่างที่บอกไม่ไปก็หงุดหงิด นะ นี่เขาเรียกว่า พวกที่จิตยัง ยังไม่มั่นคงพอไปบ่อยเป็น เป็นเดือนเป็นปี เป็นสิบปีก็ได้นะไปแต่วัดนะ ไม่เคย ลงมือปฏิบัติเขาเรียกพวกนี้ว่าพวกขี่ม้า อ้อมกำแพงอยู่ไม่เข้าโจมตีเลย ลูบๆคลำๆนะคอยฟังแต่ครูบาอาจารย์ถ้าเปรียบก็เหมือนนักมวยที่ คอยดูแต่พี่เลี้ยงนะพิงเชือกนะอาศัยเชือกนะ อยู่อย่างนั้น นะแล้วมันจะ ได้อัดได้ทำที่แข็งแกร่งได้ยังไง แข็งแกร่งนี่ จิตแข็งแกร่งนี่จิตผมแข็งจิตดิฉันแข็งนี่ก็คือ จิตแข็งก็คือจิตมีพรหมวิหารสี่นะ นะ โอบอุ้มไปด้วย ความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่คือคนจิตแข็ง ความหมายของทาง ธรรมนะตามที่อาจารย์นายเข้าใจนะแต่ทางโลกนี่ เขาคนนั้นไม่ปฏิบัติธรรมไม่เคยฝึกสติไม่เคยฝึกสมาธิ ไม่เคย อบรมจิต มีแต่ฟังมามีแต่อ่านมา จิตไม่ได้เป็นระบบระเบียบ คนพวกนี้นี่ เขามักจะเข้าใจว่า ผมจิตแข็งผมจิตแข็งผมไม่กลัวผมเข้าไปตรงนี้ก็ได้ป่าช้า ผมอะไรก็ได้ มีความโกรธขึงขัง อืมเป็นนักเลง ไม่ใช่จิตแข็งอันนี้เขาเรียกว่าจิตจิตโง่ <laughs> จิตหลงทางจิต นะ ไม่ได้ขึ้นไปชกมวยถ้าเป็นจิตอย่างนี้โดนโดนน็อกตั้งแต่ยกแรกแล้วเก่งไงลุยไงโกรธไม่ได้ความโกรธเลยเขาเรียกว่าไม่ใช่จิตแข็งนะ จิตที่ว่าตัวเองเก่ง เป็นนักเลงสู้ได้นั่นนี่นะเขาเรียกว่าจิตโง่ <laughs> นะ ทีนี้เมื่อไปวัดแล้ว เมื่อไปสำนักแล้วไปพบครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านจะแนะนำให้ปฏิบัติธรรม นะเพ่งลมหายใจเข้าออก นะภาวนาพุทโธหรืออะไรก็ได้ เราต้องลงมือปฏิบัติเลย ไม่ใช่ว่าไปฟังท่าน ตอบหมอบตอบคานอยู่เนี่ยว่าตัวเองได้บุญแล้วนั่นน่ะ มันไม่ได้หรอก ไปก็ไปฟังอย่างนั้นแหละไปฟังเหมือนหัวหลักหัวตอนั่นแหละ นะ การทำความดีเนี่ย ก็คือการ ปฏิบัติธรรม ความดีอันสูงสุด นะ ไม่ความดีต่างๆนี่ มากน้อยแค่ไหนก็สู้ทำความดีโดยการปฏิบัติธรรมไม่ได้ที่ท่านบอกว่า ให้ทำความดีนะทำความดีนะนี่แหละก็คือการปฏิบัติธรรม ทำความดีลองลงไปก็มีจิตเมตตากรุณาให้ทาน สร้างโบสถ์วิหารเสียดฟ้า ขึ้นถึงชั้นพรหมชั้นสวรรค์ชั้นสุดสูงสุดก็สู้การปฏิบัติธรรมไม่ได้ ปฏิบัติธรรมแค่ ไม่ต้องเอาเยอะก็ได้บุญแล้ว นะ ทำแค่งูแลบลิ้นพับ <laughs> ทำแค่ ช้างนี่ นะเขาเรียกว่า ช้างวีหาง <laughs> สร้างวีหางเพื่อปรับ ไม่ต้องทำเยอะท่านว่าก็ได้บุญมหาศาลแล้ว ทีนี้ ถ้าเราทำ ไปบ่อยๆบ่อยๆนี่จิตเขาจะเคยชินทำให้นานนะ การปฏิบัติธรรมก็ ก็คือพระพุทธองค์ท่านทรงสอนให้ทำยังไงยังไง ก็เคยบอกแล้วเริ่มตั้งแต่ท่าน ลงมือปฏิบัติเลย ก็บอกแล้วว่าท่านไม่มีทฤษฎีมาให้อ่านนะ อืมมีแต่ คำแนะนำจากครูบาอาจารย์ท่านก็ มาเริ่ม ปฏิบัตินะปฏิบัติจิตรวมลงขั้นหนึ่งขั้นสอง ขั้นสูงสุดนี่ก็ดูจิตของตัวเองเอานะตอนหลังมานี่ หลายปีหลายร้อยปีมาก็มากำหนดกันเป็นว่าฌานนั้นฌานนี้ไป นะตอนนั้นในอาจารย์นายเข้าใจว่าท่านจะมีความรู้สึกว่าเออจิตรวมลงนี่ เบาสบาย นะ พอเบาสบายปิติสุข ท่านก็ว่ามันยังเป็นกิเลสอยู่ไม่พ้นทุกข์ปิติสุข ยังมีความสุขอยู่ ความสุขนี่ก็คือ เวทนาอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ว่า ความคิดฟุ้งซ่านอาการคันยุกยุกยิกยิกเจ็บปวดในการปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่ว่าเวทนาแต่พวกนี้นะ มีปิติสุขนะก็ยังเป็น พวกมีความสุขเนี่ยก็ยังเป็น กิเลสนะ กิเลสอยู่ ยังไม่พ้นทุกข์ ถ้าจะให้พ้นทุกข์จริงๆก็คือขั้นสูงสุดนะ อุเบกขา อุเบกขาอุเบกขายังไงให้ฝึกนะ นะผ่านปิติสุขไปแล้วนี่ จิตจะ อุเบกขามันจะเข้าเข้าออกออกอยู่เพราะบางทีก็ทำให้เราว่าง นะจิตเสถียรมากว่างไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ว่างพอว่างแล้วมันก็หลบมาปิติสุข มันจะสลับอยู่อย่างนี้แหละ พอว่างแล้วก็ปิติสุขแล้วก็ อะไรต่างๆนะ เสร็จแล้วก็ ความว่างนี่แหละเราจะเราเจอความว่างเมื่อไหร่เราต้องจับให้ได้นานที่สุด เอาจิตเรานี่จับ จับไว้เลย จับไว้กอดไว้เลยเอาความว่างนี้ให้อยู่กับเรานานๆหลังจากนั้นเราก็ซ้อมความว่างความว่างความว่างเนี่ย ตอนเราจะละสังขารนี่นะวาระจิตสุดท้ายเนี่ยเราจะปิติสุขไม่ได้หรอก นะเพราะว่า เส้นเอ็นร่างกายเนื้อหนังมังสากระดูกนี่มันหมดแรงแล้วล่ะกระดุกกระดิกไม่ได้ นะ กำหนดปิติสุขนี่ก็ยัง ยังไม่มีกระจิตกระใจไปกำหนดหรอก มันจะอยู่กับความว่างมากกว่าเรากำหนดให้เป็นว่างเลยนะ เอกคตารมณ์เนี่ยอารมณ์เดียว คืออุเบกขานี่แหละนะ จับฝึกอารมณ์เดียวนี่แหละ นะ ตอนนั้นเราดิ้นรนนะ ก่อนจะละสังขารเนี่ย นาที สุดท้ายเนี่ย ก่อนจะถึงนาทีสุดท้ายจะออกไปนี่นะวินาทีสุดท้ายจะออกไปดิ้นรนนะ บางคนบางท่านก็บอกดิ้นยังไง อืมผมเห็นฉันเห็นนี่บางคนนี่ไปสบายนะ ดูแล้วไม่เห็นมีอาการดิ้นเลยไม่ใช่นะ เส้นเอ็นเนื้อหนังมังสากระดูกแรงมันอ่อนหมดแล้วมันไม่มีแรงแล้ว นะแต่ดิ้นนั่นก็คือจิต เราคุยกันนี่ก็คือคุยเรื่องจิตฝึกจิตฝึกสติ เราคุยเรื่องภาษาจิตกันนะ ไม่ใช่ภาษากายออกกำลังกายเล่นกล้ามอะไรเพราะกายนะ เราฝึกภาษาจิต นะ จิตนี่ถ้าไม่ผ่านการฝึกสติ ฝึกสมาธิมา จิตนี่จะดิ้น เรามองไม่เห็นหรอก เรามองไม่เห็น มองเข้าไปด้วยตาเนื้อไม่เห็นแล้วเขาจะดิ้นวุ่นวายของเขา เออละเวอละเวอถ้าหลุดออกไปนี่ ไม่รู้จะไปไหน นะสติแตกแล้วเพราะไม่ได้ฝึกไง อาจารย์นายถึงบอกว่าให้ ฝึกให้ซ้อมไว้ ให้ซ้อมอารมณ์อุเบกขานี่เยอะๆอารมณ์นี้นะครูบาอาจารย์บางท่านบอกนะครูบาอาจารย์บางท่านบอกสาธุ ระดับเกจิอาจารย์ชั้นสูงเลยนะท่านบอกว่าอารมณ์อรหันต์นะ อารมณ์อุเบกขาเนี่ย ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่หิวไม่หนาวไม่ร้อน อารมณ์นี้นะ ไม่มีอะไรมีแต่ความว่างสบายสบาย สบายก็ไม่ คือยังไงล่ะอารมณ์นี้จะพูดเป็นภาษาจิตไม่ได้ อาจารย์นายก็เจอแล้ว ปฏิบัติมาไม่ใช่คุยปฏิบัติมาระดับ ระดับอุกฤษแล้วผ่านความ อะไรมาแล้วผ่านป่าช้ามาแล้วนี่ มันต้องเห็นแหละอารมณ์อรหันต์เนี่ย ต้องเห็นแต่เรา จับไว้ไม่ มันไม่ได้หรอกอาจารย์นายว่าแต่เห็นแล้วนะ อารมณ์นี้นะเห็นแล้ว ได้สัมผัสแล้วได้ริมรสแล้ว แต่ว่า บุญไม่ถึงมันโอ้โหกว่าจะ ได้อารมณ์นี้นานๆต้องได้ตลอดนะต้องได้ตลอดนะ นะ นอนอยู่ก็มีสติแบบว่างเบาสบายเบาไม่ใช่สบายนะว่างยังไงก็ไม่ทราบนะ ถ้าเบาสบายก็ยังเป็นเวทนาอยู่นะเป็นกิเลสอยู่นะ <laughs> ต้องให้ว่างจริงๆนะว่างแล้วก็แป๊บหนึ่ง ก็หายไปนะอาจารย์นายนะ อารมณ์นี้นี่จะถ้าเป็นอรหันต์นะจะเป็นอยู่ตลอดจนถึงวันละสังขารนะ ถ้าใครได้อารมณ์อรหันต์นะ ครูบาอาจารย์ในท่านแนะนำหรอก ต้องได้ว่าง ทั้งวันทั้งคืน ไม่มีวันมีคืน ไม่มีสุขมีทุกข์ ไม่มีหิวไม่มีกระหาย อยู่เฉยๆแต่แข็งแรงนะพวกนี้แข็ง กินน้อยฉันน้อย อืมใครไปคุยด้วยถึงคุยนะ เออใครถาม ธรรมะไปคุยด้วยถึงคุยนะ อยู่ลอยๆจะไม่ได้พูดขึ้นมาเลยนะครูบาอาจารย์ท่านบอก ขนาดเราได้อารมณ์ พอจิตรวมลงสว่างจ้า ได้ปิติสุขนี่ก็เราก็มีความสุขแล้ว ทีนี้จะมีอารมณ์หนึ่งเข้ามาเอกคตารมณ์คือ นี่แหละคือความว่างคืออุเบกขาเนี่ยอารมณ์เดียว จิตมีอารมณ์เดียวคือ ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มีหิวไม่มีกระหายไม่มี เจ็บไม่มีปวดอะไรใดๆทั้งสิ้น นี่คือครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นอารมณ์ ของอรหันต์ ใครฝึกแบบอุกฤษนะ ยืนเดินนั่งนอนเนี่ยแหละยืนนานนั่งนานอะไรก็แล้วแต่ให้มีอาการ เจ็บปวดขึ้นมาเหมือนพระพุทธองค์ท่าน ผายผอมได้เห็นแต่กระดูกนั่นแหละ นะ แล้วก็เราก็มาเจอแบบท่านแล้วก็ต้องหาวิธีสู้ หาวิธีสู้ ต้องข้ามเวทนาตัวเจ็บปวดรวดร้าวที่เป็นทหารเอกของพญามารเนี่ยเขาส่งมาเนี่ยให้ได้ อืม พูดแล้วพูดอีกเห็นไหมเขา วาดภาพฝาผนังไว้ ตามวัดในตามโบสถ์วิหารเนี่ยมีธนูยิงมีพระพุทธองค์ท่านทรง ผอมจน หนังนี่ติดกระดูก เนื้อไม่มีนั่นแหละ นั่นแหละก็คือ ท่านผจญมารอยู่ตอนนั้น อืม แล้วทำไงถึงถึงได้เนี่ย พวกอาจารย์นายฝึกก็เจอแบบนี้นะ เจอเจอจน ไปถามครูบาอาจารย์ท่านก็บอกให้สู้ ท่านไม่บอกหรอกว่าทำยังไงจะทำยังไงล่ะมันต้องสู้แบบให้รู้ด้วยตนเองไงปัจจตังไง ท่านทำยังไงล่ะพระพุทธองค์ ถึงเกิดปัญญาขึ้นมาอาจารย์นายก็บอกแล้วไงว่าฝึกจิตไง มันเป็นเรื่องของภาษาจิตไง เข้าใจไหมภาษาจิตนี่เดินต้องเดินจิตเดินจิตจิตจะเดินได้ยังไง จิตจะเดินได้ยังไงก็ถึงพร้อม ร่างกายเนี่ยก็ต้องพร้อม เหมือนนักกีฬานักมวยนี่ ร่างกายต้องพร้อมสมองต้องพร้อม ถึงจะเกิดปัญญาใช่ไหม เมื่อเกิดปัญญาแล้วทีนี้ ก็เอาชนะพวกนี้ได้ไม่ใช่เกิดปัญญาแล้วโอ๊ยไม่ไม่ได้ปฏิบัติต่อ นะมันเป็นทุกข์ มันลำบากต้องทำไมต้องไปทุกข์ล่ะ ต้องเดินสายกลางสิ อืม ต้องเดินสายกลางสิพอเดินสายกลางเดินยังไงอ่ะ ถ้าเข่งไปก็ไม่ได้เห็นไหมล่ะพระพุทธองค์ท่านทรง บำเพ็ญเพียรมาแล้ว อืม เห็นไหมล่ะ พอท่านได้แล้วท่านก็มาเขียนมาบอกลูกศิษย์ลูกหาของท่านนี่ต่อมาอีกไม่ไม่ทราบว่ากี่ร้อยปีก็มาเขียนขึ้นมา อืมท่านได้แล้วเราจะไปปฏิบัติให้ทุกข์ยากทำไมเราก็อ่านเอาสิจำเอาสิ นั่นล่ะ จิตหยาบมันก็จำเอาอ่านเอาก็เหมือนเรียนทางโลกนี่แหละอย่างอาจารย์นายนี่ก็เรียน สองปริญญารัฐศาสตร์นิติศาสตร์ รามคำแหงเนี่ย ก็เรียน เรียนก็แบบ แบบโลกโลกทางโลกนั่นแหละจำได้ไหมรู้ก็ว่ากันไป นะ ทีนี้ ท่านได้ยังไงท่านผ่านยังไง อ่าพวกเราทั้งหลายแหละก็ทราบทราบกันอยู่ว่าพระพุทธองค์เนี่ยสาธุ ท่านผ่านได้ยังไงเดิน ภาษาจิตยังไง หาสายกลางยังไง ไม่ใช่ว่าโอ้ยนอนอย่าไปปฏิบัติ เลยเอาแบบ ไปเรื่อยๆสบายนี่คือสายกลางมันไม่ใช่นั่นน่ะ มันขี้เกียจนั่นน่ะมันจะเข้าสู่ไปกลับคืนไปนับหนึ่งใหม่ นะนับหนึ่งใหม่ไปลูบๆคำๆอืมขี่ม้าอ้อมกำแพงไม่เข้าโจมตีสักที ไม่ได้ต้องฝึก ฝึกแล้วหาวิธีการหาอาจารย์นายบอกเลยนะ พอถึงอุกฤษนี่นะถึงว่าเราเจ็บปวดเราอะไรมาเนี่ยนะ ยืนก็ได้เดินก็นอนนอนได้สลับกันไปนะ สลับกันไป ยืนเดินนั่งนอนนี่แหละอ่าก็เหมือนพระท่านนั่งจงกรมแล้วก็ พอสักพักหนึ่ง ก็ลงไปเดิน อ่าจงกรมแล้วก็มานั่ง พระนี่ท่านนั่งหลับตาอยู่หัวทางเดินจงกรมใช่ไหมมันจะมีแท่นอยู่ ก็นั่งอาจารย์นายเนี่ย สมัยก่อนบวชเนี่ยปีสองเก้าพูดแล้วพูดอีกก็นั่งสมาธินี่แหละก็หลับตา นั่งไปนั่งมาจิตมันสั่งอาจารย์นายบอกว่าลงเดินจงกรมสิ จะมานั่งทำไมมันจะเริ่มปวดแล้วนะ อาจารย์นายก็ลงเดินเดินจงกรม เดินท่าไหนก็ได้ไม่ต้องมาลีลายกหนอย่างหนอเหยียบหนอไม่ต้องสาย ป่าของอาจารย์นายนี่ นะท่าน บอกว่าไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไร เออมือขวาทับมือซ้าย หรือปล่อยแขนตามสบายเดินไปธรรมดานี่แหละ เดินดูจิตประคองจิตไม่ให้ฟุ้งซ่านไง เดินคอยจ้อง จะออกไหม จะออกฟุ้งไปนู่นไปนี่ไหม จะมันจะคันตรงไหนมันจะไปสนใจมากไหมเราดูมันไงเราคอยกำกับมันไงคอยกำกับมันคอยดูแลว่าเฮ้ยนะ ทีนี้เดินได้สักพักหนึ่งมันก็บอกอาจารย์นายว่าไปนั่งดีกว่า เมื่อเดินทำไมอาจารย์ก็มานั่ง นั่งแล้วก็ลงเดินเดินแล้วก็มานั่ง มีคนแอบดู มีโยมเข้ามาเขาดูว่า อืมแล้วก็ หลังจากนั้นวันใหม่มา ครูบาครูบานาย เมื่อวานนี้เห็น ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่นี่ทำไม ผมดูแล้วขอโทษนะครูบาเขาเรียกครูบานะสายนี้นะสายป่าเขาจะเรียกครูบา เขาไม่เรียกหลวงพี่นะ ครูบา นะผมดูแล้ว ขอโทษนะครับ มันเหมือนลิงนะครับ <laughs> ขึ้นมานั่งแล้วก็กระโดดลงไป เดินเดินสักพักนี่ก็ขึ้นมานั่งกระโดดขึ้นกระโดดลงกระโดดขึ้นกระโดดลงอยู่เป็นพระใหม่ไงเขาก็พูดไปเขาก็หัวละเออ ไม่อยู่โยม ก็คุยกันสนุกเอาอย่างนี้จริงๆนะ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย ปฏิบัติธรรมพอเราปฏิบัติได้แล้วนะอย่างที่อาจารย์นายบอกเนี่ย เราจะอยู่ปฏิบัติท่าไหนก็ได้หมด สมมติว่าเราเริ่มแรกเราถนัดอย่างที่อาจารย์นายบอกว่าเริ่มแรกเราถนัดท่านั่งใช่ไหมล่ะ เอาหลับตาละเอาหลับตาพอได้แล้วจิตรวมลงแล้ว ต่อไปเราท่านอนนะหลังจากที่เราได้แล้วนะจากการนั่งยืนเดินนั่งนอนเนี่ยได้แล้ว จิตรวมลงแล้วนะได้แล้วเนี่ย ตอนนี้ถนัดอะไรมาก อาจารย์นายถนัดท่านอนนะ ทำท่านอนมาตลอด ท่านอนหงายนี่แหละ แขนนี่จะห่างจากกายตัวนี่เราเท่าไหร่ให้ตามสบาย หงายนี่มือจะหงายอย่างนี้ก็ได้ แข้งแต่แข้งนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ถนัดเอาที่สบายใจ ขาจะห่างกันแค่ไหนก็ได้ แล้วกำหนดว่างกำหนดเพ่งจิตเพ่งจิตให้ว่างพอว่างปุ๊บเขาจะรวมลงเองโดยอัตโนมัติ ปุ๊บ ว่างเปล่าเบา เลยทีนี้ให้เขาวิ่งอยู่ในกาย วิ่งอยู่ในกายจะเริ่มวิ่งยังไงก็ให้วิ่งอย่าให้ออกจากกายนะ ให้เขาวิ่ง วนอยู่ระหว่างนี้นะ อย่างที่บอกเนี่ย เอ่อต่อมใต้สมองจะผลิต สารแห่งความสุขออกมาเม็ดเลือดขาวอันทรงพลังมีคุณค่าธรรมโอสถตัวนี้จะรักษากาย จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บของเรา ให้หายได้เลยนะ นี่คือธรรมโอสถ นะพอวิ่งเบาสบายแล้ว ทีนี้ เราก็กำหนด กำหนดให้ สว่างจ้า คุมไปทั่วโลกเลยทีนี้อารมณ์จิตของเราเนี่ยความรู้สึกนี่คุม ไป คุมไป คุมโลกอ่ะ แล้วก็ดึงมาอยู่ในกายก็วิ่งวน นะใครนอนไม่หลับนี่นะ เดี๋ยวก็หลับเองหลับสบาย อาจารย์นายบางวันนะบางคืนนะทำนี่ มีความรู้สึกสนุกพอสนุกแล้วทำจนถึงสว่าง นะสมัยเป็นพระก็อย่างนี้เหมือนกันจนถึงสว่าง สึกออกมาแล้วบางทีก็ถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะ อาจารย์นายจะดีใจนะถ้ามันไม่นอนเลยไม่หลับเลย มันจะดีใจ เออไม่ต้องหลับยิ่งดียิ่งจะได้ปฏิบัติธรรมย้ำจิตย้ำแล้วย้ำอีกพาฝึกซ้อม ซ้อมไว้เพื่อ วาระจิตสุดท้าย <laughs> ตามอาจารย์นายมาหน่อยนะ เห็นว่าก็ได้ เห็นว่าก็ได้ตามกันมาแน่ ตามกันมาหน่อยนะวันนี้เอาแค่นี้นะครับครับสาธุ